ครับสวัสดีครับ สินค้าจากร้านพานิชภัณฑ์ฟิชชิ่งกำแพงเพชรนะครับผมวันนี้นะครับผมวันนี้จะขอนำเสนอนะครับผมกล่องใส่อุปกรณ์นะครับผม ขนาดย่อมๆนะครับผมขนาดย่อมๆนะครับยังไม่ถึงกับใบใหญ่นะครับผมพวกนี้นะครับผม ไว้ใส่พวกกิ๊บเอยเหยื่อปลอมเอยตะกร้อเอยนะครับผม จะมีหลายขนาดหน่อยนะครับผมค่อยๆดูไปนะครับผม นะครับผมอันนี้ เป็นสินค้าจากมารุเกียวนะครับผมชุดนี้ทั้งหมดเลยนะครับผมที่นำเข้ามานะครับผม อันนี้ก็เป็นกล่องนะครับรหัสนะครับ C919 นะครับผมเป็นใส่อุปกรณ์ขนาดไม่ใหญ่มากนะครับผม นะฮะมันจะมีช่องอยู่ข้างในนะครับเป็นกระเป๋าอยู่เป็นช่องเล็กๆนะครับผม เนี่ยสามารถถอดออกมาได้นะครับผม นะถอดออกมาได้ง่ายๆนะครับผมนะฮะแล้วก็ใส่ข้างในแล้วแต่เราเลยนะครับผม ใส่ได้หมดเลยนะครับผม นะฮะตัวนี้นะครับจำหน่ายอยู่ที่ใบละ180 บาทนะครับผม นะฮะมีฝาล็อกนะครับผมมีที่ล็อกนะฮะมีล็อกกุญแจนะครับกันหายนิดนึงนะครับผม กันพวกหยิบนะครับผม นะฮะพวกหยิบนะครับผม จะล็อกได้หมดเลยนะครับผมนะฮะลองดูได้นะฮะ นะตัวนี้ใบละ180 บาทนะครับผม นะฮะใบย่อมๆถูกๆก็คือเราไปนิดหน่อยพอนะครับผมพวกนี้นะครับผม นะฮะ รหัสตัวต่อไปนะครับเป็นกล่องนะครับผม นะขนาดนี้ลองเทียบกับฝ่ามือดูนะครับผมก็ถือว่าใหญ่อยู่เหมือนกันนะครับผมนะฮะ ตัวนี้รหัสอยู่ที่ B330 นะครับผมตัวนี้นะครับผม นะฮะ มีฝาล็อกเหมือนเดิมนะครับผม นะฮะมีช่องกั้นนะฮะเราสามารถเพิ่มได้ลดได้นะครับผม ช่องกั้นพวกนี้นะเราจะใส่ขนาดไหนก็ได้นะฮะ นะตัวนี้ก็จากดูๆก็เหมาะกับใส่พวกตะกร้อนี่แหละครับผมตะกร้อตกปลาเรานี่แหละนะครับผมเหยื่อปลอมก็ได้นะครับผม ตัวนี้คุณสมบัติตัวหนึ่งที่หายากนะครับผมก็คือสามารถใส่เหยื่อยางได้นะครับผมตัวนี้หายากนะครับผมกล่องลักษณะนี้นะครับใส่กับเหยื่อยางนะครับนอกนั้นจะมีพวกแพงๆอย่างเดียวเลยนะครับที่จะใส่กับเหยื่อยางได้ เหยื่อยางมันเป็นยังไงครับเหยื่อยางก็จะเป็นพวกคล้ายๆอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยนะครับพวกมันจะวางกับพวกพลาสติกไม่ได้นะครับผมพวกนี้นะครับผมต้องวางกับพวกพลาสติกโดยเฉพาะจริงๆนะไม่งั้นมันจะ ละลายกับ มันทำละลายกับตัวพลาสติกพวกนี้เลยนะครับผมใส่ไปปุ๊บนี่สัก 4-5 วันเนี่ยมันจะเป็นเริ่มจะละลายลงไปเลยนะครับแต่ของยี่ห้อนี้ทั้งหมดนะครับผมสามารถใส่ได้หมดเลยนะครับผม นะฮะ ตัวนี้นะฮะรหัสนะ B330 นะฮะจำหน่ายอยู่ที่ใบละ150 บาทนะครับผมใบก็ค่อนข้างใหญ่นะครับผม เทียบกับมือผมนะครับผมใส่พวกเหยื่อปลอมอะไรได้หมดเลยนะครับผม สีก็ตามนี้เลยนะครับผม นะมันจะมีสีบานเย็นนะฮะสีเขียวนะฮะสีขาวนะครับผมสีน้ำเงินนะครับ นะฮะ ส่วนตัวต่อไปนะครับผมเป็นรหัส B210 นะครับผม นะฮะก็จะมีฝาล็อกนะครับ อยู่ด้านในนะครับผม นะฝาล็อกนี่เลยนะครับผมล็อกโบ๊ะเลยนะครับผม นะเราจะมีแผ่นกั้นนะครับผม นะแผ่นกั้นนี่นะสามารถกั้นได้เลยนะครับสามารถตัวนี้ถอดออกได้นะครับผมนะ ตอนนี้ที่แถมมาก็มีตัวนี้อีกนะก็ใส่เข้าไปอีกนะครับผมนะใส่ช่องนี้เข้าไปเลยนะฮะ เนี่ยนะฮะไปได้เรื่อยๆมันอยู่ที่เราเลยนะครับผมความคิดได้แค่ไหนก็ใส่ได้เลยเต็มที่เลยนะครับผม นะฮะตัวนี้ก็ค่อนข้างก็โอเคนะครับผมก็ใหญ่อยู่นะครับผมก็ใส่เหยื่อปลอมได้นะหนอนยางเหยื่อยางตะกร้อแล้วแต่เราเลยนะครับผม สีก็ตามนี้เลยนะครับผม สีขาวสีส้มสีเหลืองนะครับสีบานเย็นนะครับผม นะฮะ ตัวต่อไปนะฮะเมื่อกี้รหัสนะฮะ B210 นะครับราคาอยู่ที่120 บาทนะครับผม นะครับต่อไปก็เป็น รหัส B200 นะครับผมตัวนี้นะครับผม ก็จะมีช่องเหมือนกันนะถอดออกได้นะครับใส่ได้ นะฮะตอนนี้ก็จะมี1 2 3 4 5มี6ช่องนะครับผม ใส่ได้นะฮะใส่ปลั๊กปลาปลอม popper ได้นะครับผมตะกร้อก็ได้อยู่นะครับผมชุดนี้นะครับผม นะฮะมีที่ห้อยนะฮะเผื่อห้อยกับกระเป๋านะครับผมกับพวกเข็มขัดอะไรต่างๆนะครับผม นะฮะมีความหนา นะครับ ส่วนราคานะครับ110 บาทนะครับผมชุดนี้ นะครับสีก็จะมีสีชมพู สีขาวสีเขียวนะครับผมสีส้มนะครับผม นะฮะตัวต่อไปนะครับผม ตัวนี้นะครับรหัส A150 นะครับผมตัวนี้นะครับผม ตัวนี้ก็จะมีล็อกเป็นฝาสองข้างนะครับเหมือนเดิมนะครับผมมีที่กั้นให้นะครับผม นะตรงนี้จะ1ช่องนะครับผมตัวนี้ล็อกกึ๊บลงไปนะฮะ ตัวนี้จะล็อกอีกข้างนึงนะเป็นสองข้างนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นฝา ใส่เหมือนกันนะฮะคล้ายๆกันนะแต่เป็นสองข้างเลยนะครับทั้งด้านบนและด้านล่างเลยนะครับลักษณะจะเหมือนกันนะฮะ ตัวนี้รหัส A150 นะครับผมตัวนี้จำหน่ายอยู่ที่ใบละ80 บาทนะครับผม นะตัวนี้ก็จะมีสีน้ำเงินนะครับ สีขาวนะครับมี2สีนะครับผม นะฮะ ส่วนอันสุดท้ายนะครับผม นะฮะตัวนี้จะเป็นตัวถูกนะครับผมตัว E075 นะครับผม นะฮะเปิดมาได้เลยนะครับผมนะเปิดมาก็เป็นช่องอยู่5ช่องเลยนะครับผม นะฮะตัวนี้ใบแค่30 บาทนะครับผมนะฮะ ไม่ต้องกลัวเลยนะครับใบ30 บาทเนี่ยแต่หนานะครับผม พลาสติกค่อนข้างหนาทั้งหมดเลยนะครับผมจำหน่ายในราคาพิเศษนะครับผมที่ร้านนะครับผม นะฮะตัวนี้ E075 นะครับผมใบละ30 บาทนะฮะ ก็คือจะมีสีน้ำเงินสีดำสีขาวนะครับผม นะกล่องอุปกรณ์นะครับผมใส่อุปกรณ์ต่างๆนะใส่กิ๊บใส่ลูกหมุนนะใส่อุปกรณ์ใส่ตะกร้อนะใส่เหยื่อปลอมนะครับใส่เหยื่อยางได้เลยนะครับชุดนี้ นะทางบริษัทก็บอกมาได้เลยนะครับบอกว่าใส่เหยื่อยางได้เลยนะครับผม นะฮะข้อดีของยี่ห้อนี้เลยนะครับผมพลาสติกทุกอันนะมีความหนาทั้งหมดเลยนะครับดูความหนานะแต่ละอันแต่ละอันนะ หนามากเลยนะครับพลาสติกนะครับที่กล่องก็หนานะครับมีตัวล็อกหมดเลยนะครับผม ถือว่าหนาจัดได้ว่าหนาราคาพิเศษด้วยเลยนะครับผม นะสนใจสินค้าทักมาได้เลยนะครับผม นะฮะแต่บอกคร่าวๆอีกทีนึงก็ C919 นะ C919 นะครับ180นะครับ180 บาทนะครับผม B330 นะฮะ150 บาทนะครับผมนะฮะ B210 นะครับผม ตัวนี้120 บาทนะครับผม อันนี้ B200 นะครับผม110 บาท นะครับผม ตัวนี้ A150 นะครับ A150 นะครับ ราคา80 บาทนะครับผม ตัวนี้ E075 นะครับผมใบละ30 บาท นะฮะสนใจสินค้านะครับทักมาได้นะครับ เฟซพานิชพันธ์ฟิชชิ่งกำแพงเพชรหรือโทรมาสั่งก็ได้นะครับผม เบอร์ก็088นะครับ16666 6 3ตัวนะครับก็100นะครับส่งได้นะครับมีบริการจัดส่ง มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับผมสั่งมาได้เลยนะครับผม นะสนใจสินค้าอะไรโทรมาถามได้ขันลอกก็มีนะเพียบนะครับลอกก็เพียบเหมือนกันนะครับผมลองดูนะครับผม นะสนใจสินค้าทักมาได้ นะครับผม ของก็จะเข้ามาทุกๆวันแล้วครับผมตอนนี้กำลังไล่เช็คกำลังไล่ลง YouTube อยู่นะครับผม โอเค ครับผมครับสวัสดีครับ